ตรงกลางเป็นวีรเทพป้อมพันธ์นะครับส่วน4ตัวบนนะครับเอริกโจฮาน่าซาดอมิซา แนวรับสิคนจากซ้ายไปขวานะครับดิออนสคูลคู่เซนเตอร์เลวินซูราก้ากับพรรษาเหวิบูลย์ครับแบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับ
สัญญาณที่ธันเดอร์โดมพร้อมอยู่แล้วครับ มาดูกันครับศึกยกที่3ของทั้งคู่ครับ ออกบอลก่อนครับเจ้าบ้านเริ่ม battle ครับ น่าสนใจมากครับว่าเกมนี้จะออกมาในรูปแบบไหนหลังจากที่ได้เจอกันมาก่อนแล้วครับ หลุยเข้ามามีช่องจ่ายให้พลิกครับ เปลี่ยนออกด้านข้างไปครับประเมศบอลไปขึ้นทางเอริกโจฮันน่า จี้มาเข้าขวาแล้วลองซัดลูกเดียว 1-0 ครับโอ้โหตรงนี้ไม่มีตัวบังแล้วเอริกโจฮันน่ามายิงแบบนี้ผมเป็นเรื่องเลยครับ
โอ้โหออกตัวได้อย่างร้อนแรงเลยครับเจ้าบ้านเมืองทองขึ้นนำไปแล้วครับ1-0จากเอริกโจฮาน่า โอ้โหถือว่าเต็ม10เลยครับลูกยิงลูกนี้ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับ ขึ้นทางซ้ายครับแล้วจี้มาดูครับมีช่องแล้วใส่เลยครับด้วยขวาโอ้โห
โอ้โห ไปประมาทครับ คือไปคิดว่าจะยิงแล้วนี่ มันจะไม่หายครับแล้วลูกนี้ไปเปิดพื้นที่ เนี่ยครับ คือสุพนัทถอยเพื่อรอจังหวะแต่ว่าวุชขิดก็ลงมาไม่ทันนะครับ แต่ก็ต้องชมว่า ยิงนี่หมดสิทธิ์ป้องกันครับ
ตัวที่6ไปแล้วนะครับ โจน่าแนวรุกชาวเคนยานะครับ โอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำเลยครับคนแต่ว่าก็นี่ครับเร็วไม่ได้ครับ เอ้า
เอาแล้วขายบอลมาไม่ดีครับเข้าทางบิลลี่ป๊อปสับหนีเทียทรให้ตอกมาตรงนี้ไม่มีกับดักซัดลูกนี้ฉลับ 2-0 ครับเอาเลยครับโอ้โหเป็นปรเมศอาจวิไลครับเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครับกับทางบุรีรัมย์ครับ
โอ้โห ยังเมาหมัดแล้วก็โดนลูกที่2ต่อเนื่องครับจริงๆครับดูครับออกบอลไม่ดีครับโดนดักแล้วไหลมานี่ดูครับโอ้โหนิ่งครับ แต่ว่าก็เนี่ยครับมีตัวสุดท้ายอยู่นะครับแล้วจังหวะยิงมีชันแลบนะครับแต่ว่าก็ไม่อยู่นะครับ ต้องชมป๊อปครับไหลมาแบบนี้นี่ปรเมศอาจวิไลมีเวลาครับพยายามที่จะสไลด์ดักนะครับพรรษาแห่งวิบูลย์แต่ว่าเอาไม่อยู่ครับเนี่ยครับ เปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับ
ถ้าจ่ายจังหวะแรกเนี่ยสุรกาให้ธีรทร บอลยาวครับจะใช้ความใหญ่ของดูบุย่าพักเล่นกับทางวุชขิดต่อมาถึงสุพนัทเข้าขวาซัดลูกนี้โอ้โหไม่ยังตรงตัวของปฏิวัติครับต้องขวาปัดทิ้งออกไป
ลูกยิงของเต้าแบงค์ครับสุพนัทเหมือนตา
พลิกอย่างสวยแต่ว่าให้ตรงนี้ไม่แม่นเองครับพรรษาดักเอาไว้มาเข้าทางพิชาตันกับทางฝั่งดูบุย่ามีสุปไปทางวุชขิดนะครับบอลเข้าทางพิชาให้ต่อขึ้นมาพื้นที่เปิดอีกแล้วครับ ซาดอออกไปที่เอริกโจฮาน่า มีดรบรินขวางอยู่โจนาโยกเข้าขวาลองซัดอีกแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
3-0 ครับไปปล่อยอย่างนี้ได้ยังไงครับ
โอ้โห ยิงมันเข้าครับวันนี้ครับเป็นอีกโจนะดูอีกครั้งครับมันจังหวะได้บอลนี้ครับอย่างที่คุณวรปัตรบอกไปครับมีพื้นที่ครับแล้วดูครับเลาะมาแหละพอมีพื้นที่ปุ๊บใส่เลยครับคราวนี้เล่นเสาแรกครับ
ลดข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ เกมบีบแดนบนก็ ต้องมาแล้วมีประสิทธิภาพด้วยแหละครับ เทียทรให้ดูบุยากระดกมาวุชคิดปล่อยเอาเลยครับมาเข้าทางสุพนัทซัดลูกเดียวโอ้โหเด็ดขาดเหมือนกันครับไล่มา1-3ครับนี่แหละครับหายจากเกมแต่มีความแน่นอนครับ
โอ้โห โอ้โห คมกริบเลยครับจังหวะนี้ไล่มาแล้วครับ1-3โอ้โหจาก3มา2ครับคราวนี้นี่ก็ จังหวะเหมือนไม่มีอะไรครับกระดกมาแล้วนี่ครับเก็บไม่อยู่ครับสุดท้ายยังมีสุพนัทตามมาแล้วซัดเลยครับโอ้โห ดูครับยิงลำบากนะครับแบบนี้แต่ว่าสุพนัทนี่โชว์ให้เห็นเลยครับคาร์ดบอลครับดูครับ วอลเล่เข้าไปครับโอ้โหหมดสิทธิ์ครับทางปฏิวัติ วันนี้ยิงเท่ากับว่าเจอเมืองทองฤดูกาลนี้นี่3นัดนี่ยิงได้หมดเลยครับ และเป็นลูกที่4นะครับที่เขายิงใส่เมืองทอง
ดิออนคูส วูสคิดจะเปิดตรงนี้ บอลจะไม่พ้นสุภชัยมงเสยมาสั้นลูกนี้โอ้โห จังหวะเข้าทำเหมือนจะไม่มีอะไรครับโอ้โหแต่เนี่ยครับ
จังหวะยิงนี้ก็ ไม่ตรงกรอบด้วยครับบิดออกเองเยอะเลย
วีระเทพทิ้งบอลยาวมา เรบดีไม่ได้ตัดนะครับบอลเลยเข้าทางโจอาน่าตวัดมาถึงวิลเลนป๊อปด้วยวิลเลนป๊อปแทงช่องนี้ให้กับปรเมศปรเมศดึงเข้าขวาปรเมศดึงขวาอีกทีดึงไหลต่อมาโจฮาน่าดึงขวาซัดลูกนี้ไปเลยครับโอ้โห4-1ครับแฮตทริกของทางเอริกโจฮาน่าครับ
เป็นแมตช์ที่ต้องจดจำของเจ้าตัวเลยนะครับเอริกโจฮาน่าครับ
1-1แบบนี้กับทางนพพลละครพลแล้วเจอเดียนคูวิ่งบีบยังยิงปั่นไซด์เข้ามุมแคบอีกครับ
เยือกเย็นครับจังหวะนี้ของทางโจฮาน่า
ไปมุมครับ ธีรทร เปิดเข้ามาตรงนี้ของดูบุยาโปชนเสาไม่ได้ครับโอ้โหเอาอีกทีหนึ่งตวัดยิงโอ้โหก็ยังไม่เข้าอีกครับ โอ้ยจังหวะหนึ่งของทางฝั่งของเขาสิทธิ์โอ้เป่าปากไปเลยครับทางดูบุยา ขวามันนฤบดินทร์ ต่อมาสุพนัทเล่นกันทางนฤบดินทร์ปล่อยข้ามมาวุชคิด เกือบจะโดนโฉดต้องคืนกลับมา เปียโดนเปิดลึกมาดูบุยาของตรงนี้เอาชนคานโอ้โหไม่ได้อีกแล้วครับ ไต่ทิ้งครับวีระเทพมาต่อครับ
เมื่อสักครู่นี้ครับของทางดูบุย่าข่าวนี้นี่เปลี่ยนมาคานะครับโอ้โห ไม่เสียบคานครับ โดนเต็มคานนะครับก็เลยไม่เข้าพยายามจะตีฝ่าวงล้อมครับแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับ
โอ้โห
ยังเรียกแต่มุมให้กับทีมได้ครับ
ไหลมาครับนฤบดินทร์เปลี่ยนจุดในการเปิดแม่นหรือไม่แม่นของดูบุยาโบมาแล้วครับตรงนี้โอ้ก็จะได้ครับ2-4ครับโดยลอสดาดูบุยาครับ
โอ้มงแล้วมงอีกครับ ความพยายามมาสำเร็จในครั้งที่3นะครับลูกนี้ ไม่ต้องแรงอะไรมากครับขอแค่ ให้เข้ามุมเท่านั้นนะครับมาไม่ทันนะครับปฏิวัติคำไหม
หัวชา
ต้องเน้นนะครับจังหวะนี้
สุดท้ายเป็นธีรทรเลือกปานกันมาอ้าวแล้วครับโอ้โหมา3-4โอ้โหเกมนี้มาอะไรครับเนี่ย โอ้โห สุดๆครับ ยิ่งกว่า5ดาวครับไม่รู้จบยังไงนะครับแต่ว่าหลังจากนี้มันแน่นอนครับ
โอ้ใครไปสนามนี่เทียบจากธีรทรบุญมาทันดูครับฟรีคิกโอ้โหเฉียบขาดเลยครับ โอ้หมดจดจริงๆครับดูครับซ้ายของธีรทร
โอ้โหมุมกีบครับสั่งกำแพงไว้แล้วครับแต่ปฏิวัติได้ทิ้งน้ำหนักมา ที่เสาแรกเพราะไม่คิดว่าจะยิงเสาสองแล้วมุมขนาดนี้ครับไประวังนะพีรดลครับ
โอ้โหดูครับปั่นโค้งอ้อมกำแพง
โอ้โห อ้อมกำแพง
ดูครับแล้วก็มุ่งมั่นเลยครับหลังจากนี้ครับ ฝังไม่ได้นะครับเอาแล้วบุรีรัมย์นี่ เดินเกมขึ้นมาเลยครับ
เดชบดินทร์ครับ จ่ายทะลุให้กับทางฝั่งของสุพนัท เปิดตวัดย้อนกลับมาเกี่ยวดูปยาซัดลูกเดียว 4-4 ครับโอ้โห
โอ้โห
กลับเข้าสู่เกมครับโอ้โหอะไรครับเกมนี้ สุดๆไปเลยครับนี่คือฟุตบอลไทยที่สุดยอดมากครับในแมตช์นี้
โอ้แฟนบอลไทยอยากให้มีเกมแบบนี้ทุกแมตช์เลยครับ
ได้ก่อนนะครับแล้วบุรีรัมย์ต่อขึ้นมาแล้วได้คืนครับ
เริ่มจากนฤบดินทร์นะครับแทงมาแล้วสุพนัทโอ้โหสปีดมาครับแล้ว เปิดกลับมานี่เนี่ยครับเกี่ยวได้แล้วใส่เลยครับ
เปิดทะลุไปไม่แม่นนะครับ และเข้าสิทธิ์เก็บบอลเป็น action สุดท้ายของเกมนี้ครับโอ้เสมอกันสุดเดือดเลยครับ4-4ครับ
โอ้ไป10 ดาวเลยครับเกมนี้